เป็นมนุษย์สุดจะดีมีศีลห้า ควรรักษาสมบัติทิพย์นิมิตขวัญ สร้างกุศลผลบุญหนุนชีวัน ถือคุณธรรมกรรมดีสีมงคล ชีวิตยุ่งยากประมาณไหน หรือเราเองทำให้ยากประมาณนี้ ละลดเลิกปล่อยวางบ้างคงจะดี ชีวิตก็จะง่ายงามตามวิถีที่ควรเป็น กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ หลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง หก วิธีปล่อยวางที่ยิ่งปล่อยใจก็จะยิ่งแข็งแกร่ง ท่านผู้ฟังครับ ก็เชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายท่าน ก็คงจะเคยได้ยินกับคำว่าปล่อยวางกันมาบ้างไม่น้อย แต่ทว่าก็มีน้อยคนนัก ที่จะเข้าใจความหมายของมันจริงๆและก็มีน้อยคนนักที่จะสามารถทำได้ แล้วถ้าถามว่าแท้ที่จริงแล้วนั้นการปล่อยวางนี้ แล้วถ้าจะถามว่าการปล่อยวางแบบฆราวาสปุถุชนคนธรรมดาเช่นเราท่านนี้ คืออะไร ควรที่จะเป็นแบบไหนอย่างไรกันแน่ การปล่อยวางนั้นก็คือการต้องละทิ้งทุกอย่างแล้วก็หนีไปอยู่คนเดียวในที่ที่ไม่มีใครรู้จักอย่างนั้นใช่ไหม การปล่อยวางที่แท้จริงนี้คืออะไรกันแน่ และสิ่งที่เราจะต้องทำให้ได้หากอยากที่จะปล่อยวางนั้นก็มีอยู่ด้วยกันดังต่อไปนี้ครับ การรู้จักกับการปล่อยวางในวิธีที่หนึ่ง ก็คืออย่าได้คิดที่จะแก้แค้น ก็เพราะว่าการแก้แค้นที่ดีที่สุดก็คือการทำชีวิตของเราให้ดีให้มีความสุขให้ประสบความสำเร็จในชีวิต หากว่าเรานั้นมัวแต่คิดแก้แค้นในวันวันหนึ่งเราก็จะไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำในสิ่งที่ดีเลย ก็เพราะว่าเรามัวแต่จะคิดว่าจะทำอย่างไรให้คนที่เราแค้น ไม่มีความสงบสุข นั่นก็จึงแสดงให้เห็นได้ว่าเราไม่ได้คิดถึงตัวของเราเอง ดังคำพูดของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นักฟิสิกส์และนักปรัชญาชื่อก้องโลก ที่ได้เคยกล่าวเอาไว้ว่า คุณไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาได้เมื่อคุณหมกมุ่นอยู่กับความคิดและความรู้สึกในด้านลบ วิธีที่สอง ก็คือปล่อยวางความโกรธ เมื่อมีความรักและความปรารถนาดีต่อผู้อื่น ความโกรธนั้นก็เป็นอารมณ์ที่แสดงออกมาในทางลบ และหากว่าเราสามารถจะปล่อยวางความโกรธลงได้ ชีวิตของเราก็จะมีแต่เรื่องที่ดีๆ ก็ให้ลองพิจารณาดูให้ดีครับ ก็ไม่เห็นว่าจะมีประโยชน์อะไรเลยที่เราจะไปโกรธ ความโกรธนั้นก็จะทำให้เรามีความร้อนอยู่ภายใน และเมื่อได้เกิดความโกรธขึ้นแล้วนี้ ก็ไม่อาจที่จะหาความสุขได้ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องอะไรกันที่เราจะต้องทำตัวเองให้ไม่มีความสุขล่ะครับ วิธีที่สามก็คือการหมั่นสวดมนต์แผ่เมตตา การได้สวดมนต์แผ่เมตตานี่แหละครับ นอกจากจะได้อานิสงส์แรงกล้าแล้ว ก็ยังทำให้เรานั้นเป็นผู้ที่มีจิตใจสูงขึ้น เป็นผู้ที่มีสติปัญญา อะไรที่มันเป็นปัญหา เราก็จะสามารถแก้ไขได้ด้วยสติ ในทางที่มันถูกที่มันควร ที่ถูกต้องตรงธรรมครับ วิธีการที่สี่ก็คือการหาความสุขจากสิ่งรอบตัว และหากจะกล่าวถึงการแสวงหาความสุขนั้น เราก็ไม่มีความจำเป็นอะไรเลยครับ ที่จะต้องออกเดินทางไกลไปหาที่ไหน ก็เพราะความสุขที่แท้จริงนั้น ก็ไม่ได้อยู่ไกลตัวของเราเลย หากว่าเราลองเปิดใจดู ปล่อยวางจากสิ่งที่ยึดถืออยู่ เราก็จะสามารถค้นพบได้ว่า อะไรอะไรก็ล้วนสามารถเป็นความสุขได้ทั้งนั้น ก็อย่างเช่นการที่เราได้ทำงาน เป็นงานที่เรารัก การที่เราได้ดูแลพ่อแม่ พี่น้อง ญาติสนิทมิตรสหาย การที่เราได้ไปเที่ยวกับครอบครัว การที่เราสามารถให้ความช่วยเหลือผู้อื่นได้ แม้ว่าเรื่องนั้นดูจะเป็นเรื่องที่เล็กๆน้อยๆ เพียงเท่านี้จิตใจของเรานั้นก็จะเบิกบานแล้วครับ วิธีที่ห้าก็คือการมองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆ ก็คืออย่าไปเก็บทุกเรื่องในชีวิตมาคิด ก็เพราะว่าหากท่านใดที่เป็นอย่างนั้นแล้ว สมองของเรานี่แหละครับ ที่จะไม่ได้รับการพักผ่อน ก็ขอให้ท่านผู้ฟังได้คิดเอาไว้เลยว่า ชีวิตของเรานั้นไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะแบกรับทุกอย่างเอาไว้ เรื่องบางเรื่องนั้น หากสามารถจะปล่อยวางมันได้ ก็ขอให้ปล่อยให้วางมันลงเถอะครับ อย่าได้ไปแบกเอาทุกสิ่งทุกอย่างให้มันมาเป็นภาระรกสมองครับ วิธีที่หก เลิกเอาเรื่องของคนอื่นมาคิด และก็เลิกบงการชีวิตของคนอื่น และเมื่อพูดถึงเรื่องการคิดแทนคนอื่นนั้น ก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องอยู่แล้ว เพราะเราไม่สามารถจะไปคิดแทนใครได้ และก็ธรรมชาติของคนเรานี้ เราจะไปบังคับให้ใครนั้น เขามีความคิดที่เหมือนกับเรา ต้องคิดแบบเรานั้น ก็เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ครับ ต่างคนก็ต่างจิต ต่างใจ ต่างที่มา เราจึงไม่สามารถไปบังคับให้ใครมาทำตามใจเราได้หรอกครับ ฉะนั้นในเวลาที่เห็นว่าใครทำอะไรที่ไม่ถูกใจเรา คนนั้นทำไมไม่ทำแบบนั้น คนนี้ทำไมจึงไม่ทำเช่นนี้ และไม่ว่าสิ่งที่เขาได้ทำได้คิด ทัศนคติของใครจะเป็นแบบไหนนั้น มันก็เป็นสิ่งที่สุดวิสัยที่เราจะสามารถไปควบคุมได้ จะถูกใจหรือไม่ถูกใจอย่างไร ก็ขอให้ได้ปลงได้ปล่อยวางครับ ก็ขอฝากให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ได้ฝึกเป็นผู้ที่รู้จักกับการปล่อยวาง ก็เพราะว่าการปล่อยวางนั้นก็คือคุณสมบัติของผู้ที่มีความแข็งแกร่งครับ โอกาสต่อจากนี้ก็มาต่อกันอีกหัวข้อหนึ่งเช่นเคยครับ กับหัวข้อเรื่อง สิบสิ่งที่คนเข้มแข็งเขาจะไม่ทำเป็นอันขาด ท่านผู้ฟังครับ และการที่คนเราจะเข้มแข็งได้อย่างแท้จริงนั้น สิ่งสำคัญก็คือจะต้องชนะใจตนเองให้ได้เสียก่อน ก็หมายถึงการเอาชนะจิตใจในฝ่ายต่ำหรือกิเลสตัณหาในตัวของเราเอง หรือการเอาชนะจิตใจที่ชั่ว ทั้งสิ่งที่ผิดศีลผิดธรรม ด้วยคุณงามความดี จรรยาบรรณหรือจริยธรรมที่มีคำสอนอยู่ในศาสนาทั้งหลาย ซึ่งการที่คนเราจะสามารถเอาชนะใจตนเองได้นั้น ก็จำเป็นที่จะต้องฝึกหัดแก้ไขนิสัยที่ไม่ดีของตนเอง ให้เกิดนิสัยดีขึ้นมาทดแทน ก็คือคนที่จะสามารถชนะใจตนเองได้ ก็จะต้องสามารถรักษาศีลหรือมีธรรมะอยู่ในใจเป็นปกตินั่นเองครับ และเมื่อคนเราสามารถที่จะชนะใจตนเองได้ในด้านใดก็ตาม เราก็จะได้ผลดีในด้านนั้นกลับมาเช่นกันครับ และก็เพื่อที่เราจะชนะใจตนเองให้ได้ ทั้งยังเป็นผู้ที่มีจิตใจที่เข้มแข็งขึ้น ก็จึงอยากที่จะให้ลองมาพิจารณาไปพร้อมกัน ในสิ่งที่คนเข้มแข็ง เขาก็จะไม่ทำเป็นอันขาด จากทั้งสิบข้อดังต่อไปนี้ครับ และสิบสิ่งที่คนเข้มแข็ง เขาจะไม่ทำกันในข้อที่หนึ่ง ก็คือการโทษสิ่งรอบตัวว่าเลวร้าย แต่ก็ทนอยู่กับสิ่งนั้นไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลง สอง โทษตัวเองว่าไม่เอาไหน แต่ก็ไม่ทำตัวเองให้ดีขึ้น สาม พ่ายแพ้กับสุขระยะสั้น ไม่อดทนอดกลั้นเพื่อสุขที่ยั่งยืนกว่า สี่ ไฟลุกเป็นพักๆเหมือนพลุ สว่างไสว แต่ก็ดับไว ใช้นำทางชีวิตไม่ได้ ห้า ให้เสียงรอบข้างที่บอกว่าเป็นไปไม่ได้ ให้มันดังกว่าเสียงในใจที่บอกว่าให้ลองดูก่อน หก กลัวที่จะทำอะไรใหม่ แล้วก็มานั่งคิดว่าจะเป็นยังไงนะ ถ้า เจ็ด ยอมแพ้อ่อนแอไม่เป็นในวันที่ได้พยายามจนถึงที่สุดแล้ว แปด รักเมตตาคนอื่นแต่ไม่เคารพตนเอง เก้า จมกับอดีต กังวลกับอนาคต จนลืมว่าปัจจุบันสำคัญที่สุด สิบ คิดใหญ่แต่ไม่ทำอะไรเลย และก็อยากที่จะขอฝากเอาไว้ครับว่าไม่ว่าใครจะทำอะไรกับเรามันก็ไม่สำคัญเท่ากับเราทำอะไรกับตัวเอง ใครพูดอะไรกับเราก็ไม่สำคัญเท่าเราพูดอะไรกับตัวเอง ใครคิดอะไรกับเราก็ไม่สำคัญเท่าเราคิดอะไรกับตัวเอง ใครจะคิดจะพูดจะทำอะไรมันก็เป็นเรื่องของเขา เราก็ไม่อาจที่จะไปควบคุมอะไรเขาได้ และสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราพูดเราทำมันก็เป็นเรื่องของเรา เราก็ต้องรับผิดชอบให้ดี ก็ถ้าเรารับผิดชอบต่อความคิดคำพูดการกระทำของตนเองได้ดีแล้ว โลกใบนี้ก็จะมีคนทุกข์และเป็นโทษกับตัวเองและผู้อื่นน้อยลงไปอีกหนึ่งคน หนึ่งคนก็อาจจะดูเป็นตัวเลขที่ดูจะน้อยไป แต่ขอเพียงเราทุกคนได้ฝึกฝนที่จะเป็นหนึ่งคนนั้นสังคมของเราโลกของเราก็จะดีขึ้นมากทีเดียวครับ ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรมขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิดคติเตือนใจที่ผมจะนำให้ท่านผู้ฟังได้นำไปฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง อะไรที่ใช่ยังไงก็เป็นของเรา ถ้ามันไม่ใช่มันก็จะจากเราไปเอง ท่านผู้ฟังครับ แล้วก็มีคำกล่าวที่ว่าอะไรที่มันเป็นของของเราอย่างไรมันก็ต้องเป็นของเรา อะไรที่มันไม่ใช่ของเราอย่างไรเสียมันก็ไม่ใช่ของเรา เชื่อว่าก็คงจะเป็นประโยคที่หลายๆท่านก็คงจะเคยได้ยินกันมาบ้าง แต่ก่อนที่จะฟังแบบผ่านๆไม่ค่อยได้ใส่ใจมันเท่าไหร่ ก็อยากที่จะขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้ลองนึกถึงเหตุการณ์ที่ก็อาจจะทำให้เรารู้สึกแย่มากๆจนไม่อยากที่จะเจอกับอะไรอีกเลยในชีวิตนี้ จนกระทั่งไม่อยากที่จะเห็นหน้าหรือจะเจอใครอีก แล้วก็ลองนึกถึงคำคำนี้มาให้กำลังใจกับตนเอง ว่าอะไรที่มันเป็นของเราอย่างไรมันก็เป็นของเรา อะไรที่มันไม่ใช่ของของเราอย่างไงมันก็ไม่ใช่ของเราอยู่ดีแล้วก็ปล่อยมันไปซะเถอะครับ และถ้าหากใช่ของเราจริงสักวันหนึ่งมันก็จะต้องกลับมา แม้ว่ามันจะต้องใช้เวลาสักหน่อยก็ตาม เพียงแค่ประโยคนี้มันก็จะทำให้ใจของเรารู้สึกดีขึ้นมาแม้ว่ามันจะดูเศร้าไปนิดแต่ก็เป็นสิ่งที่ให้กำลังใจตัวเองได้เสมอในทุกวันและแม้ว่าตอนที่คบกับใครแล้วจบด้วยการเลิกกัน เราก็จะต้องทำใจยอมรับกับมันโดยไม่มีข้อแย้งอะไรเลยก็เพราะในเมื่ออีกฝ่ายนั้นเขาก็ได้คิดทบทวนมาดีแล้ว ดังนั้นเขาก็จึงได้ตัดสินใจบอกเลิก และก็เข้าใจดีครับว่ามันก็เป็นเรื่องที่ยาก ที่จะไม่ให้ตัวของเรานั้นไม่รู้สึกอะไรเลย แต่ทว่าในใจนั้นมันก็คงอยากจะร้อง อยากจะตะโกน อยากจะโวยวายออกมา อยากที่จะร้องไห้ฟูมฟายออกมาดังๆ ก็เพื่อที่จะบอกให้เขาได้รู้ว่าเราเสียใจมากๆ เสียใจแค่ไหน แต่ก็กลับกลายเป็นว่าก็มีเพียงประโยคเดียวเท่านั้น ที่เวียนวนซ้ำๆ ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า ณ เวลานั้น ที่ว่าอะไรที่เป็นของเรา ยังไงก็เป็นของเรา อะไรที่ไม่ใช่ของของเรา ยังไงก็ไม่ใช่ของเรา และเขาก็คงไม่ใช่ของเรา เขาก็จึงจำจะต้องจากเราไปจริงๆ และในเวลาที่เราได้คาดหวังไว้น้อยที่สุด เราก็มีโอกาสที่จะเจอคนที่ใช่ที่สุดได้ เราก็จะรู้สึกดีมาก ถ้าทำให้ใครบางคนมีความสุขได้ เพียงแค่ว่าเรานั้นก็จำจะต้องเป็นตัวของเราเอง จริงๆแล้วรักแท้มันก็อาจจะเป็นเพียงแค่คนสองคนที่ก็ไม่ได้เพอร์เฟกต์อะไร ไม่ยอมล้มเลิกความพยายามที่จะปรับตัวเข้าหากัน ก็อย่าได้ให้ใครบางคนเป็นคนสำคัญเป็นอันดับหนึ่ง ถ้าตัวของเราเองก็เป็นแค่ตัวเลือกของเขา ผู้ให้ก็จะต้องรู้จักพอ ก็เพราะว่าผู้รับที่เห็นแก่ตัวก็ย่อมไม่รู้จักพอ และเมื่อต้องสูญเสียความรักไป ก็จะได้คิดว่าบางสิ่งมันจะจบลง ให้คิดว่าบางสิ่งมันก็กำลังจะเริ่มต้น ความรักมันก็จะเข้ามาหาเราเมื่อเราเลิกโฟกัสที่คนอื่น และก็เริ่มรักตนเอง อย่าได้ตัดสินใครบางคนเร็วเกินไป ก็เพราะว่าเวลามันก็จะเป็นตัวให้คำตอบ ใครบางคนบนโลกนี้ เขาก็อาจที่จะกำลังรอคอยและต้องการคนแบบเราในแบบที่เราเป็น และยิ่งถ้าเราได้ปล่อยสิ่งที่มันไม่ใช่ของของเราไปเร็วเท่าไหร่ เราก็จะได้เจอสิ่งที่คู่ควรเร็วขึ้นเท่านั้นครับ ก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่าน ทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ